บนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยกินมาก่อนเลย
อืมใช่ เพราะเราอ่ะไม่มีสตางค์ซื้อ เนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
อืม ดีดีเอามาอีกก็ดีนะ
อืม อืม
อืม อืม
อืมอืม
อร่อยจริงๆด้วย
ใช่อืม
อร่อยจริง
อร่อย
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
อืม
จะเอาอีกไหม จะเอามาให้อีก
อืม โอ้ย โอ้ย
อืม
พอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้ว ที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรากิน
แล้วเธออะชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อแตงโม
อ๋อ ฉันน่ะชื่อจุก และนี่ก็ชื่อเปีย
อืม เธอมีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
ไม่ต้องหรอก ฉันไปละ